กลายเป็นกระแสร้อนแรงครับเมื่อคริสเตียโน Ronaldo ฮะซูเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยได้ไปคุยกับริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังอดีตเพื่อนร่วมทีมผ่าน YouTube ครับซึ่งการพูดคุยเนี่ยมันเป็นไปอย่างเผ็ดร้อนเพราะส่วนใหญ่คริสเตียโน Ronaldo ได้เคลียร์ถึงความรู้สึกที่ยังมีต่อ manchester united ครับแต่ไฮไลท์สำคัญเลยเนี่ยมันมีการพูดคุยถึงกุนซือคนหนึ่งไม่มีการระบุชื่อซึ่งพี่โดครับไม่ได้พูดชื่อออกมาว่าเป็นใครฮะแต่รู้กันดีว่ามันอาจหมายถึงเอริกเทนฮากเฮดโค้ชคนปัจจุบันของปีศาจแดงครับ
ใหม่ Clearmen ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค
โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ขวนขวายในการเป็นแชมป์ทั้งที่คุณมีดีกรีเป็นผู้นำให้กับสโมสรอันยิ่งใหญ่อย่าง manchester united ครับซึ่งบทสัมภาษณ์ส่วนใหญ่ที่ Ronaldo กล่าวถึงคนที่คุณก็รู้ว่าใครเนี่ยมันมีเรื่องของความมุ่งมั่นและความทะเยอทะยานนะครับซึ่ง Ronaldo บอกว่าไอ้โค้ชคนนั้นน่ะมันบอกว่าพวกเขาไม่สามารถแข่งขันเพื่อคว้าแชมป์รายการใหญ่ได้แชมป์รายการใหญ่ที่ว่าคือพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งการเป็นโค้ชของแมนยูไนเต็ดเนี่ยคุณไม่สามารถพูดได้ว่าคุณจะไม่สู้เพื่อแชมป์โดยเฉพาะแชมป์ใหญ่ๆอย่างพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแต่คุณต้องสู้เว้ยหรือคุณต้องพูดออกมาด้วยทัศนคติที่มันดีกว่านี้ว่าเฮ้ยฟังนะเราอาจจะไม่ได้มีศักยภาพถึงขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นผมผมจะไม่พูดว่าเรากำลังพยายามแต่คุณต้องลงมือและพยายามจริงๆนั่นคือคำพูดของคริสเตียโน Ronaldo ครับซึ่งพี่โดนะฮะยังเปิดใจอีกยาวเฟ้ยเลยครับซึ่งก็สรุปได้ประมาณว่าถ้าเทนฮากฟังรุดฟานิเตลอยเยอะๆเนี่ยบางทีอาจจะสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ครับเพราะว่าเฮียรุดนะฮะรู้จักสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างดีดังนั้นครับควรจะต้องรับฟังคนที่เคยค้าแข้งให้กับสโมสรแห่งนี้มาก่อนซึ่งพี่โดนะครับนอกจากจะพูดถึงรุดฟานิเตลอยครับยังอ้างอิงไปถึงรอยคีนพอลสโคแกรี่เนวิลหรือแม้กระทั่งเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันว่าเทนฮากเนี่ยไม่สามารถสร้างสโมสรแห่งนี้ใหม่ได้โดยขาดความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับทีมนี้ฉะนั้นครับรุดฟานิเตลอยเนี่ยจะช่วยเรื่องนี้ได้ในมุมของพี่โดนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยเคยอยู่กับสโมสรเขารู้จักสโมสรแห่งนี้เขารู้จักแฟนๆและถ้าโค้ชรับฟังเขาเนี่ยผมคิดว่าสโมสรแห่งนี้จะพัฒนาได้ทีละเล็กทีละน้อยเลยนะครับนั่นคือในมุมของ Ronaldo ซึ่งนักข่าวนะครับได้เอาสัมภาษณ์นี้ของ Ronaldo เนี่ยไปถามเอริกเทนฮากครับว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรซึ่งคำตอบของเทนฮากครับก็กลายเป็นดราม่าเรียกรถทัวร์มาจอดลานทัวร์ได้เช่นกันครับซึ่งเทนฮากครับเคลียร์กลับไปว่า Ronaldo นั่นแหละเป็นคนพูดแบบนี้เป็นคนบอกว่าแมนยูลุ้นแชมป์ไม่ได้คุณลองไปอ่านข่าวดูดีๆสิเขามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นแต่เขาอยู่ไกลลิบถึงซาอุดิอาระเบียเขาอยู่ไกลจากเมืองแมนเชสเตอร์เรื่องนี้มันไม่ส่งผลกระทบอะไรกับผมหรอกผมรู้ว่าเราอยู่ในขั้นตอนไหนเราอยู่จุดไหนผมรู้ดีและผมก็รู้ว่าเราต้องทำอะไร และกำลังไปในทิศทางใดอยู่ นั่นแหละครับคือสิ่งที่เอริกเทนฮากได้เปิดใจเคลียร์ครับตอบโต้ไปถึงคริสเตียโน Ronaldo ประมาณว่าคุณเป็นคนอื่นคนไกลไปแล้วอ่ะจะมารู้ดีกว่าคนที่อยู่ในสโมสรได้อย่างไรฉะนั้นครับเทนฮากเนี่ยกำลังบอกว่าเขาเนี่ยกำลังทำให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยเดินหน้าไปในทิศทางที่มันถูกต้อง และกลับมาเดินหน้าคว้าแชมป์ลีกให้ได้ในอนาคตครับซึ่งบางทีครับคำพูดมันง่ายครับแต่การกระทำและสิ่งที่เทนฮากต้องพิสูจน์เนี่ยมันยังมีอีกเยอะมากมายซึ่งเขาต้องฝ่ามรสุมความกดดันไปให้ได้อีกครั้งครับแล้วมาดูกันครับว่าซีซั่นนี้เทนฮากจะพาทีมไปลุ้นแชมป์ลีกกับเขาได้ไหมแต่เปิดมาก็แพ้ไปแล้วสองนะวันนี้อัดวันนี้อัดวันศุกร์เดี๋ยววันเสาร์ไม่รู้เป็นยังไงต่อก็รอติดตามครับส่วนครั้งหน้าฮะพวกเราจะมาเคลียร์เรื่องไหนหรือมีข่าวไหนที่คุณอยากให้เคลียร์คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ week หน้าครับสำหรับขอบสนามข่าวนี้พี่เคลียร์จ้า
ใหม่ Clearmen ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค